รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้รายการเล่าเรื่องเมืองใต้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตกันค่ะ ซึ่งที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่หลากหลายและน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะสำหรับช่วงแรกเราจะไปเริ่มต้นกันที่ถนนย่านกลางเมืองเก่า ถนนสายวัฒนธรรม และพิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทยหัวค่ะ เราตามคุณ pleunpit choosan ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ถ้าเอ่ยถึงไข่มุกอันดามันค่ะ หลายคนก็ต้องคิดถึงจังหวัดภูเก็ต เพราะว่าที่นี่ได้รับการกล่าวขานให้เป็นสวรรค์เมืองใต้ค่ะ โดยเฉพาะความสวยงามของชายหาดและท้องทะเล ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกค่ะ แต่วันนี้เล่าเรื่องเมืองใต้เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสอีกแง่มุมหนึ่งของจังหวัดภูเก็ต กับแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ซึ่งมีความสวยงามและมีความน่าสนใจไม่แพ้กัน ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว ตามดิฉันไปเลยค่ะ ตามมาค่ะ
แม้ภูเก็ตจะเป็นจังหวัดเล็กๆที่ประกอบด้วยสามอำเภอคืออำเภอถลาง อำเภอเมืองและอำเภอกระทู้ หากแต่ที่นี่ได้รวมเอาความหลากหลายทางเชื้อชาติ ศาสนา ภาษาและวัฒนธรรมของผู้คนเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวค่ะ ตัวอย่างที่เห็นได้อย่างเด่นชัด นั่นคือการอยู่ร่วมกันของผู้คนบนถนนซอยตลิ่งชันแห่งนี้ค่ะ
ถนนเส้นด้านหลังของดิฉันที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ มีชื่อว่าถนนตลิ่งชันค่ะ มีความยาวประมาณ สองร้อย เมตร ต้นทางของถนนจะเป็นที่ตั้งของศาลเจ้า ซึ่งเป็นที่เคารพของคนไทยเชื้อสายจีน ตรงกลางถนนก็จะเป็นที่ตั้งของมัสยิดศูนย์รวมใจของพี่น้องไทยมุสลิมค่ะ ส่วนปลายทางถนนจะเป็นที่ตั้งของโบสถ์คริสต์ แม้ว่าผู้คนบนถนนเส้นนี้จะมีความต่างด้านศาสนาและวัฒนธรรม แต่ผู้คนก็อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขค่ะ
มัสยิดยาเมียที่ตั้งตระหง่านกลางชุมชนตลิ่งชัน อำเภอเมืองภูเก็ต ทุกๆวันจะหนาแน่นไปด้วยมุสลิมที่ประกอบพิธีละหมาด บ่งบอกถึงการเป็นศูนย์รวมทางจิตใจของมุสลิมในพื้นที่ ไม่เพียงเท่านั้นชุมชนตลิ่งชันยังเป็นที่ตั้งของโบสถ์คริสต์นิกายโรมันคาทอลิก และศาลเจ้าฮกหวนกง อันเป็นสิ่งยืนยันว่าอดีตที่ผ่านมา ที่นี่คือชุมชนที่ผู้คนดำรงอยู่ร่วมกันอย่างกัลยาณมิตร บนความหลากหลายทางศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ
คือเรามันคือสมานฉันท์กันนะ ตอนพุทธ ตอนเช้าเขาบิณฑบาตแล้วก็ให้เกียรติทางอิสลามเขาก็ให้เกียรติทางคนจีนเราเขากินเจเราก็ให้เกียรติเขาคริสเตียนเราก็ให้เกียรติเขามาโดยมาโบสถ์อยู่ตรงไหนโน้นอยู่ตรงโน้นเขาเข้าตีเท่าไหร่อ่ะเราเราเที่ยงเที่ยงกว่ากว่าอ้าวอิสลามตีเท่าไหร่อ่ะบอกก็เที่ยงครึ่งก็บ่ายโมงละหมาดเราก็บอกเขาเขาให้ความสะดวก
จะอยู่รวมกันอย่างไม่มีอะไรมามามาแยกอ่ะก็อยู่ด้วยกันได้ปกติเหมือนกับว่าเสมอเหมือนกับว่า เออเป็นคนที่เกิดมาอยู่ในสังคมเดียวกันก็ศาสนาไม่เป็นตัวแตกต่างหรือว่าเป็นตัวแบ่งอะไรเลย
นอกจากถนนสายนี้แล้วภูเก็ตยังมีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่น่าสนใจควรค่าแก่การเรียนรู้อีกหลายแห่ง เราจะไปเริ่มต้นกันที่ย่านเมืองเก่าถนนถลางค่ะ ภูเก็ตจัดเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์และความรุ่งเรืองอันยาวนานอีกแห่งหนึ่งของเมืองไทย หนึ่งในรอยอดีตอันรุ่งเรืองของภูเก็ตก็คือตึกเก่าแบบชิโนโปรตุกีสซึ่งถูกสร้างขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก จนกลายเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของเมืองภูเก็ตตึกเก่าเหล่านี้มีให้เห็นกระจายอยู่ทั่วตัวเมือง สามารถเดินชมได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
ปัจจุบันจังหวัดภูเก็ตค่ะได้มีการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมชิโนโปรตุกีสเหล่านี้เอาไว้เพื่อให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกทางการท่องเที่ยวค่ะพร้อมกับเปิดเป็นเส้นทางการเดินชมเมืองเก่าเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับตึกสวยงามชิโนโปรตุกีสรวมถึงบ้านเรือนอันเก่าแก่ซึ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนภูเก็ตค่ะ
หากนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมย่านเมืองเก่าภูเก็ตแล้ว อีกแห่งที่ไม่ควรพลาดแวะชม นั่นคือพิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทยหัวค่ะ ตั้งอยู่บนถนนกระบี่ ที่นี่เดิมเป็นโรงเรียนสอนภาษาจีนแห่งแรกในภูเก็ต ซึ่งชาวจีนฮกเกี้ยนบรรพบุรุษชาวจีนรุ่นแรกที่อพยพมาอยู่ที่ภูเก็ตได้ร่วมกันตั้งขึ้น ตัวอาคารมีลักษณะเป็นรูปแบบชิโนโปรตุกีส ตามประวัติระบุเขาว่าสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บนหน้าจั่วอาคารเรียนมีรูปปูนปั้นเป็นรูปค้างคาวแดง ซึ่งสื่อความหมายถึงการรู้หนังสือคือโชคอันยิ่งใหญ่ เป็นการแสดงให้เห็นถึงการตระหนักถึงการให้การศึกษาแก่ลูกหลานของชาวภูเก็ตค่ะ เมื่อเข้าไปด้านในจะพบว่าถูกออกแบบให้เป็นห้องโถงกว้างใหญ่ มีทั้งห้องปีกซ้ายและขวา ในอดีตชั้นบนของตึกจะถูกใช้เป็นห้องสำหรับเรียนภาษาจีนค่ะ ส่วนด้านล่างมักจะใช้จัดนิทรรศการต่างๆ โดยเฉพาะด้านศิลปะและวัฒนธรรม อาทิ นิทรรศการภาพแสดงความเป็นมาของชาวจีนที่ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่ภูเก็ต ชุดแต่งกายประจำถิ่น อาหารพื้นเมือง เทศกาลงานประเพณีที่สำคัญ ตลอดจนภาพถ่ายเก่าแก่ที่แสดงถึงความเป็นมาด้านเศรษฐกิจของภูเก็ตตั้งแต่ยุคเหมืองแร่ค่ะ
พิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทยหัวเนี่ยถ้าจะพูดกันจริงๆก็คือเหมือนกับเป็นการบ่งบอกว่าคนจีนในภูเก็ตเนี่ยรากหญ้าเขาเนี่ยมาจากไหน นะครับอันที่แน่ๆนอนก็คือเรานำเสนอว่าเอ๊ะคนจีนที่มาอยู่ปัจจุบันเนี่ย เขามาจากเชื้อสายอะไรบ้างเช่นมาแล้วมาจากไหน มาตั้งแต่เมื่อไหร่มาแล้วอยู่กันยังไงมีการก่อร่างสร้างตัวกันยังไง นะครับอีกอันหนึ่งก็คือที่พิพิธภัณฑ์ของเราภูมิใจนำเสนอก็คือตึกหลังนี้ ที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นโรงเรียนจีน นะครับปัจจุบันโรงเรียนแห่งนี้ก็ยังอยู่นะครับเพียงแต่ว่าย้ายไปอยู่อีกที่ที่มันใหญ่โตกว่าหมายถึงว่ามีการ มีความเจริญ เติบโตของการเรียนการศึกษาในแง่ของภาษาจีนเพิ่มขึ้น
ที่เราเคยมาเราก็จะเที่ยวทะเลนะคะแต่ส่วนใหญ่พอพูดถึงภูเก็ตนะคะก็เลยพอดีเพื่อนก็พูดถึงว่าที่นี่นอกจากจะมีทะเลสวยแล้วนะคะก็มีด้านวัฒนธรรม ก็อยากจะมาดูเกี่ยวกับอะไรที่เป็นวัฒนธรรมของทางภูเก็ตว่ามีความเป็นมายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีใจแทนคนภูเก็ตนะ ที่ ได้มีอะไรที่ที่เป็นสิ่งที่แสดงถึงที่มาของเขาที่มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เก็บรายละเอียดได้ดีมาก
เราพักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวกลับมาชมเรื่องราวถนนสายวัฒนธรรมของภูเก็ตกันต่อในช่วงหน้าค่ะ